คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนถึงหาเงินเก่ง จนดูเหมือนกับโชคเข้าข้างเขาตลอดเวลา และทำไมบางคนคิดไอเดียอะไรก็เปลี่ยนเป็นเงินได้เสมอ ในขณะที่บางคนพยายามเท่าไหร่ก็ยังใช้ชีวิตแบบเดิมๆ คำตอบก็คือ พวกเขาคิดเรื่องเงินแตกต่างกันจากคนทั่วไปนั่นเองค่ะ การหาเงินไม่ใช่แค่เรื่องของโชค แต่มันเป็นเรื่องของวิธีคิดค่ะ ถ้าคุณต้องการจะเป็นคนที่หาเงินเก่งขึ้น คุณต้องฝึกสมองของคุณให้คิดแบบคนที่หาเงินเป็น และแน่นอนค่ะ วันนี้ครูเก๋จะพาทุกคนมารู้จักกับวิธีการฝึกสมองให้หาเงินเก่ง วิธีคิดนี้คนรวยเขาใช้ เขาฝึกฝน และเขาก็กลายเป็นคนประสบความสำเร็จ บางคนเขากลายเป็นเศรษฐีระดับโลก และรับรองค่ะ ถ้าคุณฟังแนวคิดนี้ คุณก็จะกลายเป็นคนหาเงินได้ง่าย และคุณเองก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แนวคิดข้อที่ 1 คุณต้องฝึกสมองให้มองเห็นแต่โอกาส คนทั่วไปเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น มักจะโทษว่ากลายเป็นเรื่องแย่หรือเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นกับชีวิต แต่ในขณะที่คนรวยหรือประสบความสำเร็จ เขาจะคิดว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไม่ให้ทำแบบเดิมๆ เหมือนสถานการณ์นั้นส่งมาเพื่อเขาเพื่อมาเตือนเขา การที่ชีวิตเกิดปัญหา คนสองคนที่คิดแตกต่างกัน คนที่เห็นโอกาสในวิกฤตย่อมประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่มองปัญหาแล้วรู้สึกเครียดนะคะ ดังนั้นคุณต้องเห็นปัญหาแล้วมองหาโอกาสในสถานการณ์นั้นให้เจอค่ะ ทุกสิ่งรอบตัวคุณล้วนเป็นโอกาสทั้งนั้น คุณต้องตั้งคำถามให้ถูกต้อง มีคนบ่นว่าเศรษฐกิจตกต่ำสินค้าแพงเกินไป นี่คือโอกาสที่คุณจะต้องสร้างของที่ถูกกว่า ถ้ามีคนบ่นว่าร้านอาหารแถวบ้านไม่อร่อย นี่คือโอกาสที่คุณจะทำร้านที่ดีกว่า ถ้ามีคนบ่นว่าไม่มีเวลา นี่คือโอกาสที่คุณจะขายบริการที่ช่วยในการให้เขาประหยัดเวลา สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะคะ แต่คุณจะต้องมองหาว่าคนรอบตัวคุณมีปัญหาอะไร แล้วคุณจะแก้เรื่องนั้นยังไง คุณจะมองเห็นโอกาสในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นรอบตัวคุณได้อย่างไร ซึ่งคุณฝึกสมองแบบนี้ให้ตั้งคำถาม ว่าสิ่งที่คุณบ่นคือปัญหาอะไรที่คุณจะช่วยแก้ให้เขาได้บ้าง ทุกครั้งที่คุณได้ยินใครบ่น อย่าเพิ่งเห็นว่าเป็นปัญหา จงคิดเสมอว่านี่แหละเป็นโอกาส ข้อที่ 2 คุณต้องฝึกสมองให้คิดแบบเจ้าของธุรกิจ อย่าคิดแบบลูกจ้าง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดว่า ฉันไปทำงานให้เขาแล้วฉันจะได้เงินเดือนเท่าไหร่ ฉันทำงานเท่านี้ค่าตอบแทนแค่ไหน แต่ในขณะที่คนที่เขาคิดแบบเจ้าของธุรกิจ เขาคิดว่าคนที่เขาเป็นเจ้าของ เป็นเจ้านาย เขาทำยังไงถึงสามารถสร้างธุรกิจนี้ได้ และรายได้แต่ละเดือนเขามาจากช่องทางไหนบ้าง เริ่มต้นคุณอาจจะไปเป็นลูกน้องเขา แต่ในครั้งต่อไปคุณจะสามารถสร้างรายได้จากการที่คุณได้เรียนรู้แนวคิดแบบนักธุรกิจที่เขาทำกัน คุณจะไม่เอาแรงงานไปแลกเงินแล้วจะไม่ทำอย่างนั้นไปตลอดชีวิตแน่นอนค่ะ ถ้าคุณคิดแบบลูกจ้าง คุณก็จะมีแค่ทางเดียวในการหาเงิน นั่นคือทำงานงกงกงกสิ้นเดือนเขาก็จ่ายเงินให้ แค่นั้นจบ แต่ถ้าคุณคิดแบบเจ้าของธุรกิจ คุณจะมองหากระแสเงิน และคุณจะรู้วิธีสร้างมันขึ้นมาค่ะ ลองถามตัวเองด้วยคำถามที่ถูกต้อง ว่าฉันสร้างอะไรจากการที่มีคนอยากจ่ายเงินให้ฉันได้บ้าง คนมีปัญหาเรื่องนี้ฉันจะแก้ปัญหาให้เขายังไง และนั่นแหละคุณจะได้เงิน หรือฉันสามารถเปลี่ยนความสามารถที่ฉันมีอยู่เป็นรายได้ได้ยังไง ตอนนี้คุณอาจจะมีศักยภาพบางอย่างที่ซ่อนอยู่ และตัวคุณเองก็ไม่รู้ตัว บางครั้งถ้าคุณเปลี่ยนทักษะนั้นให้มากลายเป็นเงิน คุณก็จะมีรายได้อีกหนึ่งช่องทางค่ะ หรือฉันจะสามารถทำงานที่ทำให้เงินทำงานแทนฉันได้ยังไง ถ้าคุณค้นหาวิธีการเหล่านี้ได้ คุณก็จะเจออีกวิธีการหนึ่งที่คุณไม่ต้องเสียเวลาที่จะไปอยู่กับงานนั้นๆ แต่ว่าเงินจะทำงานแทนคุณอย่างนี้เป็นต้นค่ะ แนวคิดข้อที่ 3 คุณต้องฝึกสมองให้เข้าใจเรื่องของเงิน เงิน1บาทของคนรวยกับคน1บาท เงิน1บาทของคนรวยกับเงิน1บาทของคนทั่วไป หากจะมองแบบหลักเศรษฐศาสตร์แล้วก็มันมีค่าไม่เท่ากันนะคะ ทำไมน่ะเหรอคะ ก็เพราะว่าคนรวยเขาใช้เงินของพวกเขาให้ทำงานต่อ พวกเขาไม่ใช่แค่ใช้เงิน แต่พวกเขาหาวิธีทวีคูณเงินนั้นค่ะ คุณเองก็ต้องฝึกคิดให้เหมือนคนรวย ฝึกสมองให้คิดว่าเงินที่คุณมีอยู่ในวันนี้ คุณจะเอาไปทำอะไรให้มันงอกเงยได้บ้าง รายได้ที่คุณมีอยู่จะเอาไปสร้างกระแสเงินสดใหม่ๆได้ยังไง ถ้าคุณหาเงินเก่ง แต่ไม่รู้จักใช้เงินให้เกิดอัตราทด ไม่รู้จักใช้เงินให้มันงอกเงย คุณก็จะไม่มีวันรวยค่ะ ข้อที่ 4 คุณต้องฝึกสมองให้คิดแบบนักลงทุน ไม่ใช่ผู้บริโภค คนทั่วไปเขาคิดว่า ฉันจะเอาเงินไปซื้ออะไรดี ในขณะที่คนหาเงินเก่งเขาจะคิดว่า ฉันจะเอาเงินไปลงทุนกับอะไรที่จะได้ค่าตอบแทนกลับมา ทุกครั้งที่คุณใช้เงิน คุณต้องถามตัวเอง ว่าสิ่งที่คุณกำลังทำ สิ่งที่คุณกำลังจะซื้อ มันจะทำให้คุณมีรายได้เพิ่มขึ้นไหม หรือทุกครั้งที่คุณกำลังจะจ่ายเพื่อซื้อความสะดวกสบาย หรือคุณกำลังสร้างหรือกำลังจ่ายเพื่อที่จะสร้างอนาคตของคุณกันแน่ ฝึกสมองของคุณให้คิดให้ชอบในการลงทุน อาจจะเรียนรู้จากการฟังพอดแคสต์ การอ่านหนังสือ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ให้กับคุณ เพิ่มพูนทักษะ แล้วคุณก็ค่อยลงทุนในสิ่งที่คุณมีความรู้ในเรื่องนั้น อย่าลงทุนในอะไรก็ตามที่คุณไม่มีความรู้ คุณเคยได้ยินประโยคนี้บ่อยๆ ว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ดังนั้นคนรวยคนที่เป็นมหาเศรษฐีทุกคน เขากล้าลงทุนเพราะเขาศึกษามาเป็นอย่างดีแล้วค่ะ จำไว้ว่าคนที่รวยขึ้นทุกปี คือคนที่ใช้เงินอย่างฉลาด ข้อที่ 5 คุณต้องฝึกสมองให้ตั้งเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม คุณเคยสังเกตไหม คนที่เขาหาเงินเก่ง เขามักจะมีเป้าหมายที่ชัดเจน พวกเขารู้ว่าปีนี้ต้องมีรายได้เท่าไหร่ อีก 3 ปีต้องไปถึงจุดไหน อีก 5 ปีต้องสร้างอะไรขึ้นมา ถ้าคุณไม่เคยมีเป้าหมาย สมองของคุณจะไม่รู้ว่าเขาต้องทำอะไรบ้าง ดังนั้นฝึกตั้งเป้าหมายนะคะ วิธีการตั้งเป้าหมาย วันนี้ครูเก๋มีแนวคิดมาให้ง่ายๆเลยค่ะ ข้อแรกต้องชัดเจน ชัดเจนหมายความว่าระบุไปเลยว่าคุณจะมีรายได้เดือนนี้เท่าไหร่ สมมุติคุณกำหนดว่าเดือนนี้ฉันจะหาให้ได้ 50,000 เขียนลงไปเลยค่ะว่าภายในสิ้นเดือนเมษายนฉันจะมีรายได้ 50,000 ภายในสิ้นเดือนสิงหาคมฉันจะมีรายได้ 100,000 ภายในสิ้นเดือนธันวาคมฉันจะมีรายได้1 ล้าน อย่างนี้เป็นต้น อันนี้เป็นการสมมุติว่าคุณระบุตัวเลขที่ชัดเจนนะคะ เพราะเป้าหมายต้องชัดเจนค่ะ ต่อจากความชัดเจน เป้าหมายนั้นต้องวัดผลได้ หมายความว่าถ้าคุณจะหารายได้ให้ได้ 50,000 ภายใน 1 เดือน การมีรายได้ 50,000 จะเกิดมาจากอะไรบ้าง คุณต้องแจงออกมาค่ะ เช่น รายได้จากการทำคลิปวิดีโอ รายได้จากการรับจ้างปลูกต้นไม้ รายได้จากการส่งขนมตามร้านค้า รายได้จากการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิง หรือรายได้เกี่ยวกับจุดๆๆ อันนี้ครูเก๋แค่สมมติขึ้นมา ให้คุณเขียนออกมาว่าวันวันหนึ่งคุณมีรายได้จากอะไร ถ้าบวกลบคูณหารแล้ว อ้าว มันไม่ถึง 50,000 นี่ นั่นแหละค่ะ สมองของคุณจะได้รู้ว่ามันยังขาดเหลือตรงไหนบ้าง แล้วคุณจะต้องใช้วิธีการไหนล่ะ อาจจะหางานทำเพิ่ม หรืออาจจะหารายได้เพิ่ม หรือจะต้องทำยังไงเพื่อจะให้ตัวเองมีรายได้ 50,000 ใน 1 เดือน หากคุณไม่มีความชัดเจนตั้งแต่ต้น สมองของคุณก็จะใช้ชีวิตไปวันๆ แล้วมันก็คิดว่าคุณเพียงพอและคุณพอใจกับชีวิตของคุณแล้ว หากคุณเข้าใจความต้องการของสมอง คุณจะรู้ว่าสมองของเราโคตรอัจฉริยะ เขาจะมองหาทุกอย่างที่เป็นไปได้ แต่หน้าที่ของเราเราต้องฝึกเขาก่อน สมองของเราเราควบคุมได้ แต่เราต้องฝึกฝนเขาให้เกิดความสม่ำเสมอ แล้วเราจะสามารถควบคุมเขาได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นเมื่อคุณมีเป้าหมายแล้ว อย่าลืมให้เป้าหมายสัมพันธ์กับชีวิตด้วยนะคะ บางคนเขียนเป้าหมายที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความรักความชอบ คุณจะทำได้ในช่วงใหม่ๆ แต่คุณจะรู้สึกเครียด แล้วคุณก็จะไม่มีความสุข หากมันสอดคล้องกับสิ่งที่คุณทำอยู่ในชีวิตประจำวัน มันจะทำให้เป้าหมายนั้นคุณทำได้ง่ายและมีความสุข ที่สำคัญคุณจะทำได้ทุกวันโดยไม่เบื่อด้วยค่ะ ก็เหมือนครูเก๋ค่ะ ครูเก๋ตั้งเป้าหมายว่า ครูเก๋จะต้องมีรายได้ในแต่ละเดือน 5 หลัก จากการทำพอดแคสต์หรือทำช่อง YouTube สิ่งที่ครูเก๋รักตั้งแต่เริ่มต้นคือการอ่านหนังสือ เมื่อเราอ่านหนังสือแล้วความรู้มันก็อยู่ในหัวเรา เราจะปล่อยให้ความรู้อยู่เฉพาะกับเราคนเดียวหรอคะ เราก็เอาความรู้ของเรามาสัมพันธ์กับเป้าหมายที่เขียนว่าจะต้องหารายได้ให้ได้ 5 หลัก ดังนั้นครูเก๋ก็เลยเอาความรู้ที่มีอยู่ ออกมาเล่าออกมาอ่านเป็นเสียง ออกมาบอกกับพวกคุณทุกคน ออกมาสร้างแรงบันดาลใจ ออกมาสร้างวิธีการในการพัฒนาตนเอง และแบ่งปันแนวคิดดีๆให้กับทุกคน เห็นไหมล่ะคะ เมื่อครูเก๋สร้างคุณค่าให้กับผู้คน ผู้คนเข้ามาดูคลิปเข้ามาฟัง Google หรือว่า YouTube ก็จ่ายเงินตอบแทนให้กับครูเก๋นั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นการทำให้สัมพันธ์กับเป้าหมาย ปกติครูเก๋ก็อ่านหนังสืออยู่แล้ว ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าตัวเองลำบากอะไร ยิ่งอ่านหนังสือแล้วมีรายได้ แบบนี้ครูเก๋ก็ยิ่งชอบเลยค่ะ ดังนั้นตอนนี้คุณมีอะไรที่รักอยู่ คุณมีอะไรที่กำลังอยากจะทำบ้าง แล้วอะไรที่คุณจะสามารถทำได้โดยที่คุณไม่เบื่อ คุณเอาสิ่งนั้นมาแปลเปลี่ยนเป็นเงินนะคะ มันทำได้แน่ๆ แล้วไม่ต้องกังวล เพราะว่าครูเก๋กำลังจะสอน อย่าใช้คำว่าสอนเลยดีกว่า ใช้คำว่าแบ่งปัน ครูเก๋ทำคลิปที่แบ่งปันวิธีการสร้างรายได้ที่มากกว่า 1 ช่องทาง รับรองว่าถ้าคุณมีรายได้จากงานประจำของคุณ คุณแค่ใช้เวลาหลังจากที่คุณทำงานประจำอาจจะสักครึ่งชั่วโมงหรือวันละ1ชั่วโมง คุณก็จะสามารถสร้างรายได้ได้อีก1ช่องทางค่ะ กดติดตามครูเก๋ไว้นะคะ ต่อไปเป็นข้อที่ 6 ฝึกสมองให้มี mindset ของผู้ชนะ คนที่หาเงินเก่ง เขาไม่ได้โชคดีเพียงอย่างเดียว แต่พวกเขามีความคิดที่แตกต่าง บางคนไม่ได้มีต้นทุนชีวิตที่ดีไปกว่าคุณเลย พวกเขาไม่ได้กลัวความล้มเหลว แต่พวกเขาเรียนรู้จากความล้มเหลวนั้นค่ะ และพวกเขาไม่มัวแต่โทษโชคชะตาว่าทำไมฉันเกิดมาโชคไม่ดีเลย แต่พวกเขาหาทางแก้ไข พวกเขาไม่เสียเวลาคิดลบ แต่เขาใช้พลังงานไปกับการสร้างสิ่งที่มีคุณค่า ถ้าคุณอยากหาเงินเก่ง ฝึกสมองของคุณให้เชื่อว่าคุณทำได้ หรือเปลี่ยนใหม่เพื่อไม่เข้ากับตัวคุณเองว่าฉันทำได้ พูดกับตัวเองแล้วคุณจะเชื่อมั่นในตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่ 7 ฝึกสมองให้มองหาโอกาสใหม่ๆ โลกเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ สิ่งที่คุณทำได้เมื่อ 5 ปีที่แล้ว มันอาจจะไม่ใช่ว่าวันนี้มันใช้ไม่ได้แล้ว หมายถึงว่า 5 ปีที่แล้วคุณเคยทำอะไรได้ แล้วคุณคิดว่าเรื่องนั้นจะเอามาใช้ในปัจจุบันมันอาจจะใช้ไม่ได้แล้ว ต้องพูดให้เข้าใจแบบนี้ แต่คนที่เขาหาเงินเก่ง เขาจะมองหาโอกาสใหม่ๆก่อนใครค่ะ พวกเขารู้ว่าอะไรคือคอนเทนต์ใหม่ พวกเขารู้ว่าตลาดต้องการอะไร พวกเขาปรับตัวได้เร็ว ถ้าคุณอยากหาเงินเก่ง ฝึกสมองของคุณให้เป็นนักหาโอกาส ให้เป็นนักมองหาสิ่งที่เกิดแต่รายได้ คุณทำได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าถ้าคุณฝึกมันอย่างต่อเนื่อง อะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองสำหรับคุณค่ะ เห็นหรือยังล่ะคะว่า เงินไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชค แต่มันขึ้นอยู่กับวิธีคิดของคุณ และวิธีคิดของคุณจะก้าวหน้า ก็ต่อเมื่อคุณรู้จักที่จะฝึกสมองของคุณค่ะ มีสรุปให้นะคะว่ามีอะไรบ้าง 1 คุณต้องมองหาโอกาสในทุกปัญหา 2 คุณต้องคิดแบบเจ้าของกิจการไม่ใช่ลูกจ้าง 3 คุณต้องเข้าใจเรื่องของอัตราเงินเฟ้อ 4 คุณต้องคิดแบบนักลงทุนไม่ใช่ผู้บริโภค 5 ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน ข้อ 6 มี mindset ของผู้ชนะ และข้อที่ 7 มองหาโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอค่ะ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต จงเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงความคิดของคุณก่อนนะคะ และถ้าคุณชื่นชอบแนวคิดนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันเอาไว้ ครูเก๋จะพาคุณพัฒนาตนเอง ให้คุณเปลี่ยนเป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดค่ะ ถ้ามีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เช่นเคย วันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ